คุณแม่
ปล่อยผม ผมจะรีบไป
ไม่ปล่อยค่ะ จะรีบไปไหนล่ะคะ คุณน่ะมาหาละตีถึงบ้านแบบนี้ คิดถึงละตีใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ ผมคิดถึงละตี
คุณคิดถึงละตีจริงๆเหรอคะ หรือ มาหาละวิกันแน่
ละวิจะไปสู้อะไรคุณได้ล่ะครับ
งั้นแสดงว่า วันนี้คุณแม่จะพาละตีไปอยู่ด้วยใช่ไหมคะละตีอ่ะไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วคุณแม่พาละตีไปอยู่ด้วยนะคะนะคุณแม่นะ
ฟังผมให้ดีนะครับ งั้นคุณก็พาผมไปหาพ่อแม่คุณสิครับ ผมจะไปสู่ขอลูกสาวของท่าน
จริงเหรอคะ
ตายซะได้ก็ดี อยู่ไปก็ไม่มีความสุข อุตส่าห์เลี้ยงลูกจนโตเนี่ยพอมันได้ดิบได้ดีมันก็ไม่สนใจเรา
อย่าไปว่าลูกอย่างนั้น
ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งน้อง ไปหาความสุขคนเดียว
นะลูก
พ่อ ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นจริงๆนะจ๊ะ
เออ
เบาแม่
โอ้ เดี๋ยวลูกให้สร้อยแม่จะพาพ่อไปหาหมอนะ คิดอยู่แล้วเชียว
อย่านะละวิ
เฮ้ยเอามานี่เอามานี่
อะไรเอ้า ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามมาที่นี่อีก คนพวกนี้ ไม่เคยเห็นเธอเป็นลูก ไม่อย่างนั้น เขาจะขายเธอให้กับนักเลงทำไม
อุ้ยหยุดพูดอย่างนี้นะ ยังมาทำให้พ่อแม่ลูกเขาแตกแยกกันไม่ดีนะจะบอกให้ ละวิเชื่อแม่อย่าไปฟังคนอื่นนะลูก
พวกคุณรับเงินของแม่ผมไปแล้ว ชีวิตละวิเป็นของผม ละวิไม่จำเป็นต้องให้อะไรพวกคุณอีก
จำเป็นสินี่มันของพ่อแม่ของฉัน ลูกแม่ ไอ้ลูกนักการเมืองแกทำร้ายพวกฉันเหรอ
ยังจำได้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันไม่ใช่คนดีเหมือนกับแม่ของฉันหรอกนะ ถ้าแกสามคนมารังควานละวิอีกแล้วก็ ฉันสั่งคนมาปิดปากพวกแกแน่
สองคนมาปิดปาก พ่อแม่เขาเอาจริงนะ
อยากตายแบบไหนล่ะ วัยรุ่นลุมชิงทรัพย์ หรือว่ารถชนแล้วหนี จะเอาแบบไหนล่ะ บอกมาสิ
แม่ คุณแม่
แกขู่พวกเราแกไม่กล้าทำหรอก
ฉันมันก็แค่เพย์บอย คนอย่างฉันน่ะ ไม่มีอนาคตอยู่แล้วจะกลัวไปทำไม เอาสิ ถ้าลองโทรไปหาเราอีกครั้งแล้วก็ เจอดีแน่
นี่ ไหนคุณแม่บอกจะมาขอฉันกับพ่อแม่ แล้วทำไมกลายเป็นลาวีคะ มันดีกว่าฉันตรงไหน
เธอเห็นว่าฉันเจ้าชู้ เลยคิดว่าฉันไม่เลือก แต่ที่จริงฉันก็ไม่เลือกหรอกนะ แต่พอมาเจอคนอย่างเธอเนี่ย พูดได้คำเดียวเลยนะ ว่ากระเดือกไม่ลงจริงๆ
นางละวิกลับมา กลับมา ไอ้ลูกไอ้กตัญญู ดูสิพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมันปล่อยให้พ่อแม่ป่วยตายแล้วตัวมันก็ไปเสวยสุขคนเดียว
ละวิกลับมาเถอะลูกกลับมานะแม่อยู่ไม่ได้นะถ้าแม่ไม่มีหนูกลับมาลูก
คุณแม่
ลวิ ถ้าเราให้เงินเขา เขาก็เอาไปเล่นกับพนัน ไปซื้อเหล้า แล้วก็มาขอเราใหม่ นี่เราทำถูกต้องแล้วเหรอลวิ
แต่ชีวิตของฉันไม่มีใคร คุณไม่เป็นฉันน่ะคุณไม่เข้าใจหรอก
เมื่อก่อน เธออาจจะไม่มีใคร แต่ตอนนี้ เธอเลือกได้แล้วนะลวิ เธอต้องแข็งใจไว้นะลวิ ตัดใจซะลวิ ตอนนี้ คุณแม่และฉัน ก็เหมือนคนในครอบครัวเธอนะลวิ เธอลืมไปแล้วเหรอ รู้ไหม ถ้าเธอถูกคนพวกนั้นทำอะไรมาอีก แม่และฉันจะอยู่ยังไง ไป